ครับวันนี้มา ดูพันธุ์ ไม้นะครับต้นไม้ที่จะไปปลูก สร้างถนนกินได้ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองครับ วันนี้มาที่ ร้านจำหน่ายพันไม้
พันไม้งามครับ
ในอำเภอจตุรพักษ์พิมานเลยมีประมาณร้อยกว่าชนิดครับ แต่เราเลือกที่ ต้นไม่ใหญ่นัก เป็นพืชที่คนนิยมนำไปทำเป็นอาหารนั่นก็คือ ต้นมะละกอนะครับมีแก้วกลางดงแล้วก็อะไรอีกพี่
ดำเนินครับผม
ดำเนินนะครับ
ดำเนินเตี้ยแก้วกลางดงเตี้ย
ก็ต้นละสามสิบบาท ก็ไม่แพงก็แล้วก็ไม่ได้ถูกนะฮะ ก็หวังว่าจะเจริญเติบโตในช่วงฤดูฝนนี้ได้เป็นอย่างดีมีต้นแคด้วยต้นละสิบบาท
ราคาย่อมเยา
นะครับ เอาไป ส่งเสริมการดำเนินงานหมู่บ้าน ตำบลเข้มแข็งนะครับดังหมู่บ้านเป้าหมาย บ้านอุ่มจานครับหมู่บ้าน ท่องเที่ยว โอท็อปนวัดวิถีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบหมู่บ้าน เป้าหมายโครงการตำบลเข้มแข็งนะครับ เป็นจุดดำเนินการหลักที่ขับเคลื่อน หลายๆอย่างในรอบหลายสิบปีนะครับ วันนี้ก็มีปลูกต้นไม้ นะครับถนนกินได้ ไว้บริเวณที่สาธารณะนะครับตรงนี้เป็น จุดกึ่งกลางของหมู่บ้านนะครับเป็นทั้งศูนย์เรียนรู้เป็นร้านค้าชุมชนนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ของกศนเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นศาลาประชาคมครับ ต้นกล้วยครับ ไว้กิน ผลกล้วยอร่อยๆนะครับ ทำข้าวต้มก็ได้ กินแล้วก็เสริมสร้างร่างกายมีคุณประโยชน์มีวิตามินซี นะครับ กำลังสวยเลยนะ จุดตรงนี้เป็นจุดที่ แสดงป้ายกิจกรรม โครงการต่างๆที่อยู่ในบริเวณศูนย์เรียนรู้ นะครับพื้นที่ของหมู่บ้าน เป็นพื้นที่ที่ได้ เป็นต้นทุนในการทำกิจกรรมอะไรต่างๆของชุมชนนะครับ จุดโฟกัส ร้านค้าชุมชน วันนี้ก็มีกล้วยที่ทางหมู่บ้าน นะครับนำมา บริจาค นะครับ ให้ เป็นของส่วนรวมนะครับ รถปิกอัพคันนี้ก็เป็นรถของหมู่บ้านนะฮะ โตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี เครื่องยนต์ common rail นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ โด่งดังเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ ยังใช้คอมมันเร็วเหมือนเดิมนะครับ ดีเซลทุกวันนี้พัฒนา มาถึงยุคสุดท้ายก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าต่อไป รถคันนี้เป็นงบประมาณของหมู่บ้านนะครับงบบริหารของหมู่บ้านที่ นำมาใช้เพื่องานส่วนรวมนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ รู้จักบริหารงบประมาณ บริหารจัดการได้ดีนะครับ เป็นรถสวัสดิการของชุมชน ด้านหลังก็มีการปลูกเหมือนกันครับ อ่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ กัน ออกจาก ถนนสักหน่อยนะครับ เพื่อป้องกัน วัวควายหรือศัตรูพืชนะครับ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยที่สุด <laughs> ครับท่านทวีพิมทาแล้วก็คณะผู้นำหมู่บ้านนะครับ ก็ได้ ร่วมกันนะครับ ประเมินความสุขมวลรวม ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงประเมินตัวชี้วัดการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการทำกิจกรรมสำคัญกิจกรรมเสริมเข้าไปอีกคือการปลูก ต้นไม้นะครับทำถนนกินได้ ภายในหมู่บ้านนะครับทำทางนี้มีผลผู้คนรักกัน นะครับ เราทำแบบนี้ส่วนรวมจะได้มากกว่า นะครับในระดับครัวเรือนนั้นก็เป็นภารกิจของ ครัวเรือนต้องไปขับเคลื่อนนะครับให้เกิดเป็นรูปธรรม แต่ในส่วนของหมู่บ้านนี้เราทำแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นประจักษ์นะครับ มีความสวยงาม เป็น จุดเรียนรู้ให้หมู่บ้านอื่นร่วมขับเคลื่อน ด้วยกันด้วยนะครับ เดิมนั้นมีการปลูกต้นไม้นะครับ ต้นทองอุไรไว้ แต่ก็เป็นต้นไม้ที่เน้นความสวยงามมากกว่าครับให้ความสวยงาม นะครับ ประดับภายในหมู่บ้าน นะครับ ก็จะมีดอกที่สีเหลืองสวยงามแบบนี้นะฮะแต่ว่า ประโยชน์ในเรื่องของการนำไปกิน นะครับนำไปบริโภคนั้นก็ ยังไม่ได้นะฮะก็เลยต้อง เสริมด้วยเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันก่อนนะครับณปัจจุบันนี้เรามี ประมาณ สองสาม เส้นทางนะครับที่เป็นเส้นทางที่ มีพืชผักผลไม้ได้รับประทานกันนะครับ จากพื้นที่ตรงนี้ไปก็เป็นถนนกล้วยนะครับถนนกล้วยช่วยชีวิตถนนกล้วยกล้วยนะครับยาวไปจนถึงบริเวณทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปรับชม ครับ ถนนกล้วย ช่วยชีวิตนะครับถนนกินได้ทางนี้มีผลผู้คนรักกันครับตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย นะครับ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ถนนกินได้ถนนกล้วยช่วยชีวิตบ้านอุ่มจานหมู่ที่สองตำบลหนองผืออำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ปลูกผักสวนครัวสร้างรั้วกินได้ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกชุมชนพืชผักปลอดภัยใส่ใจสุขภาพนะครับมีต้นกล้วยเยอะแยะเลย ประมาณห้าสิบต้นได้นะฮะยาวไป ผ่านถนนรอบหมู่บ้านไปจนถึงหมู่บ้านอื่นนะครับเราปลูกเป็นระยะระยะครับแซมกับต้นทองอุไร นะครับปลูกระยะห่างหน่อย นะครับเพื่อไม่ให้รกรุงรังมากนักนะครับก็อยู่ในช่วงหน้าฝนฝนฟ้าตกมา สองสาม วันแล้วครับก็เป็นความหวัง นะครับของชาวนาแล้วก็เป็นความหวังของหมู่บ้านด้วยเป็นความหวังของเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันด้วยครับ ครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ริมถนนก็มีน้ำเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนที่เป็นเกษตรกรหลายๆคนที่ซึมซับ อยู่กับวิถีชีวิตของ คนในหมู่บ้านในชนบทเนี่ยจะมีความสุขนะฮะ น้ำที่ท่วมขังบริเวณนี้ก็ ไม่เกินวันสองวันนะครับก็คงจะเหือดหายไป นะครับแต่อย่างน้อยก็ได้ความชุ่มชื้นนะครับมาช่วย มาช่วยในส่วนของพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อยู่ในหมู่บ้านด้วยครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ การทำกิจกรรมของเรา นะครับฝนก็ตกลงมาปรอยๆ นะครับแต่ก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับมีความสุข ครับท่านผู้ใหญ่บ้านทวีพิมพานะครับวันนี้ เพราะการอำนวยการของท่านนะครับจึงมีกิจกรรม ที่ดีๆเกิดขึ้นในชุมชนบ้านอุ่มจานแห่งนี้นะครับ รับรองฝนตกทั้งวันนะครับ ความชุ่มฉ่ำเกิดขึ้นเนี่ย นะครับตกต่อเนื่องกันสักสองสามวันนี้ก็ต้นกล้วยก็คงจะติดแล้วคงคงจะได้ผล